พี่พี่น้อง นี่ก็แม่น นั่นครับ แม่นเบิดเลยนั่น เบิ่งนี่ โอ้ย ฝุ่นไปฮอดฝุ่นพี่น้อง ฝุ่น ฝุ่น ทั้งฝุ่นแฮงดอกใหญ่ครับฝุ่น สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดละโงกครับ ได้ยินข่าวว่าเห็ดละโงกออก จักสิหมานบ่หมานนี่ล่ะพี่น้อง ไปหาซอยกันครับผม ไปครับ เนี่ยได้ยินข่าวว่ามันออกเลยว่าหาเลาะเบิ่ง เห็ดละโงกขาวครับพี่น้อง
โอ้
ดอกใหญ่อยู่แต่ว่าบ่เห็นไข่มัน เขาเจ้ามาไต่บ่
แม่นแม่น ลูกเขามาไต่บ่ได้หรอก
มันเขามาไต่กลางคืนบ่จัก ใช่ครับ
ลงวัด
บ่ได้เข้า เขาแต่เขาแต่เขามาแต่นี่นี่ พี่น้องครับพี่น้อง นี่ดอกนึง เห็ดเผิ้งนกยูงครับนี่ พ้อแต่ดอกเฒ่าพี่น้องเอ้ย เฒ่าส่ำเจ้าของนี่แหล้ว โอ้ย เฒ่าส่ำผู้เก็บนี่แหละครับพี่น้อง เอาไปก่อนครับ อืม พี่น้อง เห็ดเผิ้งเขา เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เบิ่งกันนะมันมีหมู่มันบ่นี่ ช่างสิมีสองดอกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกก็ได้ โอ้ย ดอกบักงามเลยครับ เห็ดปวกจั่งใดครับ มีสองดอก โอ้ย สมาสิกำพร้าคักเด้อพี่น้อง ดีใจเบิดว่ามันสิเห็นเป็นหมู่ครับ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เห็ดอีหยังพี่น้อง มันกินได้บ่นี่ พี่น้องฮู้คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับ ออกหลายอีหลีพี่น้อง แต่จับมันคือเป็นสีแหล่ๆว่าหนึ่ง พอได้จับปั๊บแหล่โลดนี่เป็นฮอยฮอยเฮาจับนี่ครับ บีบลง แหล่ขึ้นมาเลยครับพี่น้อง พุ่นดอกหนึ่งสองดอกอู้ย สามดอกเห็ดอีหยังกันแท้เนาะพุ่น พุ่นพี่น้องอู้ยบักหลายเลย นี่หนึ่ง นี่ครับ นี่ก็แม่น พี่พี่น้อง นี่ก็แม่น นั่นครับ แม่นเบิดเลยนั่น เบิ่งนี่ โอ้ยพุ่นไปฮอดพุ่นพี่น้องพุ่นพุ่นทางพุ่นแฮ่งดอกใหญ่ครับพุ่น เห็ดอีหยังพี่น้องมันกินเป็นอยู่บ่นี่ นี่สมดอกใหญ่แท้สองดอกพุ่นตัวนี้ นี่ครับ อุ้ยหลายอีหลี พี่น้องครับ สรุปผลงานครับผม ได้สามสี่ดอกครับ เห็ดละโงกสองดอกเห็ดเผิ้งดอกหนึ่ง เห็ดปวกสองดอกสามดอกครับเห็ดปวก แม่ว่าน้อยก็สิแกงสู่กินว่าซั่น บ่าวป๋ออยากกินครับ เอาครับพี่น้องถ้ากินแกงเห็ดนำกันครับผม บ่าวป๋อเพิ่นอยากกินแกงเห็ดครับลงทุนเก็บผักติ้วเลยครับพี่น้องผักติ้วเอามาปลูกไว้ครับ ผักติ้วเอามาตั้งแต่ดงมาปลูกไว้พี่น้องบ่ได้เก็บอยู่ครับ ลงหม้อแล้วครับพี่น้อง ได้น้อยครับพี่น้องกัน ยายว่าย้านบ่าวป๋อบ่อิ่มก็เลยเพิ่นเอาเห็ดตับเต่าครับเห็ดเผิ้งทามนั่นที่ผม ผมไปได้มาแต่เซครับ เพิ่นได้นึ่งไว้เข้าตู้ไว้เอามาเติมกันครับ เอาแกงใส่กันเลยบาดนี้ เพิ่นย้านหลานเพิ่นบ่อิ่มครับ เรียบร้อยครับพี่น้องเอาผักลงแล้วครับผักติ้วเฮาผักอีตู่ครับผม มามาครับกินแกงเห็ดกับบ่าวป๋อครับผม เอาครับผมคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ครับผมขอบคุณที่รับชมครับ ขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยครับสุขภาพแข็งแรงครับผม เดี๋ยวกินแกงเห็ดกับบ่าวป๋อก่อนครับพี่น้อง